เมื่อกี้ผมไปกู้มาแล้วไปคุยกับท่านมาแล้วไปกู้มาแล้ว
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกู้ได้ไงว่าอยู่คนละประเทศในบ้า
ไปกู้กับท่านมาแปดร้อยเมื่อกี้
อ่ะ
พี่น้องผู้ใดเห็นผมขี่มอเตอร์ไซค์บูเข้ามาในงานยกมือให้ผมเบิ่งนะครับ
มางานได้ไง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่แหวกทางให้ผมได้ขึ้นมาดีดพิณให้พี่ไม้นะครับ
มอบให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับในความคิดฮอดมีแต่เจ้าผู้เดียวครับ
ห้องได้อยากให้พี่น้องในห้องน้องกันครับ เสียงซ้อเพราะๆครับ จากอาจารย์คำหมาน วันนี้เดิน ยืนสีซออยู่ข้างบน
ขอเสียงสาวจังนะสาวจัง
ขอบคุณนะทุกคน
สบายดีพี่น้องสู้ครูสู้คน มื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องผู้ไทยเมืองลาวพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ลินบูรถผู้อีกพี่น้องมื้อที่สอง เบิ้งพี่น้องรถติดพี่น้องนี่ชื่อเบิ้งเลยพี่น้องเด้อ ว้า เป็นแถวอยู่ อ๋อทางแยกไอ้คือฮอด ทางแยกไอ้ไปวัดภูได้พี่น้องทางมาตลาดได้เนี่ย ทางหลังพุ่นอะ ติดยาวเหยียดจังมาเลยฮอดไอ้มองวัดภูอ่ะนี่ ยังอีเป็นสองสามกิโลเพราะว่านี่ <laughs> ติดคักติดแน่นี่เฮ้ยนะมีรถต๊อกๆนำไปไหนปะ <laughs> รถต๊อกๆก็มาแต่บุญภูนะ รถติดแท้ติดว่าพี่น้องละ ยังไม่ได้ขยับไปเฉยอยู่เป็นสิบนาทีเลย กำลังขยับพี่น้องกำลังขยับนี่นะ อ่านจอดอีกแล้ว ตอนนี้ประมาณ สี่โมงยั่งแล้วพี่น้องไปร่วมกันว่าสิฮอดพูประมาณจักโมง แต่มื้อนี้ก็มี มีไมค์ภิรมพรมามาเขาไปเนี่ย โอ้ยพี่น้องไอ้พุ่นอะ มาแต่เฮิงเลยติดอยู่แยกนะตั้งแต่สามโมง เพื่อสิมาฮอดนี่นะ จะสิเฮาห้าโมงเลยไม่ทันฮอดอยู่บนภูน่ะ ระยะทางก็ไม่ได้ไกลเลยประมาณสองกิโลนี่แหละไอ้รถติดกระกระดอพุ่นอะ โอ้ อันนี้ยังยังไม่ทันฮอดอยู่นี่เคยได้เคยสิฮอดเลย ย่างไปปะนี่ <laughs> ย่างเป็นย่างบัดนี้พี่น้อง ชมวิวย่างไปเรื่อยๆสองข้างทาง คนก็หลายหลาย งานไฮเฟอร์ตัวนี้ น่ากินขนาดเลย หอทางหาวหน้างานแล้วพี่น้อง วิวนะ โคตรงามเลย ทางเทิงก็มีเป็นภูพี่น้องทางหลังนะเป็นเป็นภู วิวอลังการขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮะก็ลงมาทางล่างแล้วพี่น้อง อืม มาทางล่างนี่นี่แม่ทางเงินวัดพูได้เลย ลงมาทางใต้พี่ พี่มองคารินไซเดอร์ ที่ฝุ่นก็หลายหลายกี่ไงพี่น้อง ไงงองนี่พวก อันนี้เป็นมองวงดนตรีพี่น้อง มองนี่มั่งมองไมค์ภิรมพรชิมาน่าจะเป็นมองนี้นะคิดว่า อาจจะมาขึ้นเวทีมองนี้ เมื่อคืนก็เซฟโอ้ยมันเป็นมันเลย ไม่ใช่มากินข้าวที่ตารางเลยง่ายงองเลย ไปตากินยังบ่เนี่ย พูดเมื่อคืนนะย่างขึ้นมาพูด ได้เชื่อเบิ่งเลย พวก จะ <laughs> ชกมวยเออชกชก <laughs> ชกเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่นี่นะพี่น้อง มามามาพี่น้องมากินข้าวมาวันนี้มา นะกับข้าวเฮานะซื้อปิ้งไก่มา ปิ้งไก่ปิ้งป่าตามมาเถอะมาโกยพี่น้องมามากินน้ำกันมา กับบรรยากาศพี่น้องแถวทงนะเป็นทงนี่นะพี่น้อง มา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  กินอยู่กลางเดินในรถ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องไก่ อาจารย์ห้าขอตัวกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปรุ่นกันดีว่าเขาจะไปเชื่อต่ออีกพี่น้อง ตอนนี้ฮะก็มาฮอดพี่แล้วพี่น้อง มายางให้ลางให้อยากให้เขากินข้าวเรียบร้อยให้ก็ยางมาลินตอนนี้พาลูกพาลูกชายมาขี่รถอันนี้พี่น้อง ขี่รถไฟรถไฟเด็กน้อยนะ คนมาท่าเบิ่งในลายเวลาพี่น้อง น่าจะแม่นไม้พี่ลมพรลงมา ว้าคน น่าสิมีพิษนะน่าสิดาวมีพิษนะ คนหลายขนาดนี้นะ แม่นโลดไม่พี่ลมพรโลดอันนี้ เดี๋ยวท้าเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไม่เคยเห็นตั้งเธอ ท้าเบิ่งไมค์ภิรมพรน้ำกันตัวจริงเสียงจริงเป็นได้เลย นี่พี่น้อง เขากำลังฟ้อนอยู่พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เขากำลังเต้นโชว์อยู่ นี่มาแล้ว
ขอสบายดีเป็นทางการสำหรับพี่น้องเจ้า
นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ป่าสามทุกทุกทานเด้อ
<laughs> เห็นว่าพี่น้อง
อยู่คู่กับพี่น้องนะครับชาว
แมน
ลาวทุกท่านนะฮะ
แมน
เราบอกไว้วางใจได้
ครับ
นะสนับสนุนพี่น้องทุกท่าน
เมื่อกี้ผมไปกู้มาแล้วไปคุยกับท่านมาแล้วไปกู้มาแล้ว
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกู้ได้ไงว่าอยู่คนละประเทศในบ้า
ไปกู้กับท่านมาแปดร้อยเมื่อกี้
อ่ะ มันคนละอย่างแล้ว
สุดยอดไลฟ์ไอ้ไม่สุด
เหรอ
ฮะ
ยอดไลฟ์เมื่อนี่
แมน
ผมไม่เคยเห็นสักเทื่อ
เอาเอาเดี๋ยวเล่าเล่าเหตุการณ์ก่อนวันนี้รถติดมาก
พี่น้องครับ
ใช่
เบารุกก่อนเบารู้เขามางานได้ไง
พี่น้องผู้ใดเห็นผมขี่มอเตอร์ไซค์บูเข้ามาในงานยกมือให้ผมเบิ่งนะครับ ผู้ใดเห็นผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่แหวกทางให้ผมได้ขึ้นมาดีดพิณให้พี่ไม้นะครับ
นี่คือทีมงานของนักดนตรีครับ
โอ้ย ครับผมสอนอะไร
ก็ต้องขอต้องขออนุญาตนะครับพี่น้องมอเตอร์ไซค์น้องๆหลายๆคันนี่ใจดีหลาย
ตอนนี้ไม้พี่ไม้พิรมพรเขายัง
ครับผม
อาสามารับมาส่ง
ประกาศแล้วก็
พี่น้องสปปลาวน้ำใจดีงามแห้ง
เว้า
สุดยอด
โอ้กับ
ผมมือ
ครับ
พี่กับน้องอยู่พี่น้อง
ให้เจ้าของนะครับพี่น้องครับ
อ่า
โอ้
นี่เป็นเทือที่สามนะครับ
ก็ทักทายพี่น้อง
ครับ
ที่มูเฮา
ครับ
มีชื่อวงว่าวงคนแรงงาน
แมน
นำทีมโดยไอ้ไมค์ภิรมพร
ขอทักทายคนมาเบิ่งมาชมพี่น้อง
ครับผม
มามอบความสุขให้พี่น้องของเฮาครับผม
หลังจากเพิ่นร้องเพลงสองเพลงไปแล้วเรียบร้อย
ครับครับ
เทียแรกเข้ามาเวียงจันทน์
อ่ะ
อ่า
สวรรณเขต
อ่ะ
แมน
แล้วก็จำปาสักอยากให้
นะ
ใช่
พี่มูเฮามาอีกว่าพี่น้อง
โอ้คิดคิดจะ
อยากให้มาอีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันอยากให้มาอีกขอเสียงเบาๆ
เฮ้ยขอเสียงดังๆ
เนี่ยยังว่าเบา
เบาๆทำไมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ กับผลงานเพลงนี้ครับในความคิดถึงนะครับมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับในความคิดฮอดมีแต่เจ้าผู้เดียวครับ
นี่
เสียงปรบมือสักครั้งครับ
เพลง
ห้องได้อยากให้พี่น้องในห้องร่วมกันครับ เสียงซ้อเพราะๆครับ จากอาจารย์คำหมาน วันนี้เดิน ยืนสีซออยู่ข้างบนไม่โชว์ด้านหน้าเวทีเลย
เสียงซอม้วนม้วนพี่น้องเลย
มือซ้ออยู่ทางพี่เด้อพี่น้องอยู่ทางเทิงพี่ละ
เสียงดนตรีเศร้าขนาดนะ
รอบหน้าเขาเจ้าเฮ็ดเวทีไงก็นี่อยู่เบิ่งส่ง
ขอบคุณพี่เชนนะครับพี่ชายที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ
เรามาศึกษากันต่อดีกว่าเนาะ
ครับพี่ไม้ครับ
มอบข้อมูลของสื่อครับพี่น้องทุกทุกท่านนะจัดให้เลยครับมา
ผู้ใดอยากปวดผู้ใดอยากแดนขอเสียงหน่อยโว้ย
ไมค์ภิรมพรร้องหลายเพลงเลยพี่น้อง เป็นสิบเพลงแล้วมั้ง เห็นว่าเวลาที่เขาร้องขึ้นร้องเพลงชั่วโมงนึงว่าเวลา อืม ยาวพี่น้องยาวต้องกันนี่พี่น้อง ชิไก่เด้อพี่น้อง รอบนี้มาถ่ายไก่พี่น้อง คนหลายหลายเรื่องอะไรยังหลายอยู่ เพื่อกระท่าเบิ้งมามาพี่น้องมา <coughs> มากินเฟอเอ้ยกินคาเฟ่นำกันเนี่ยพี่น้อง เห็นป่ะ มามามา เนื่องจากข้าวเบิ้ง ไอ้ไม้พี่ไม้พี่ลมพรไปแล้วก็ <coughs> เอามากินข้าวกันเลยพี่น้องมา กินกาแฟมา กาแฟด้วยเศร้าพันพี่น้อง แซ่บอยู่ เป็นเงินบาทคือประมาณ เท่าไหร่วะสี่สิบบาทห้าพัน
ขออนุญาตบาดคำไปนั่ทำการแสดงไปนั่แล้วก็ต่อไฟไปนั่
อืม
น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าอัน เครื่องเสียงของไอ้ไม้พิรมพรในเพิ่นกสิเอาออก
มาพี่น้องมา
สิป้าไว้แต่เครื่องเพชรพ้นทอง
อืม ติดคอ
ประกาศอีหยังอีกแล้ว
อืม
ใส่ผู้ใดให้ประกาศ
แซ่บขนาดพี่น้องมา
ประกาศหยัง
ฮ้อนๆเลยมา อืมเส้นนุ่มขนาดพี่น้อง
โอ้แม่ซื้อหยังล่ะ
เดือกๆเลยหิวข้าวพี่น้อง
ซื้อตาย แม่ปอประกาศหาลูกซื้อตายลูกมันยังน้อยๆอยู่เอามาส่งแม่อยู่หลังเวทีเด้ออยู่
อืม
ขวามือของพ่อเราคำใบเด้อ
แซ่บขนาดพี่น้อง
เอา บ่ว่าหลายใหญ่ไปห่างเนาะพี่หลดหลายฉากให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมสิมีพระเอกเสียงทองโอยพอบุญทองแก้วบัวล่าแม่
อืม น่าจะเป็นหมู
บัวล่าแจ้งสมใจพ่อพี่น้องได้มาพอมาพบกัน มีต่อการแสดงที่
อืม แซ่บพี่น้อง
แปดสายหรือสิเป็น เฟซบุ๊กเนาะหมอลำสมปอง
หลังจากห้ามกินข้าวแล้ว <coughs> กินกาแฟแล้วห้ามซิเมอร์พี่น้องสครับแล้วมันเลิกแล้ว
พี่น้อง
นี่ประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วมั้ง
เสียงลำเพิ่นลำเลือนลำสิ่งไอ้สนิทสกรพบพอกันไหมในช่วง เป็นของพระเอกลำเลือน
เที่ยงกินแล้วห้ามก็เมอร์เนาะพี่น้อง
พออยู่ใส่มาหาลูกเด้ออยู่หลังเวทีเด้อ บ้านไหน พอพูด
อืม
ใส่พอพูดจะเมาเราแล้วก็ได้พอพูดแต่ก็ได้
พี่น้องมา
บ้านแก่ยาวนี่นี่แม่บอกพี่น้องก่อน โอ้ย
อาจารย์กับข้าวค่ะขอจบเช่นนี้นะพี่น้องใครที่พลาดเลิกขอโทษขออภัยอะไรพี่น้อง
ห่วงดอกพอมึงเมาแล้วล่ะ
ขอกินขอโตกินข้าวเป๊ะก่อน